ว่าที่ร้อยตรีภาสกร สิริภัคยาภรณ์พร้อมด้วยนายคันชิตเจริญอินทร์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งร่วมกันแถลงข่าวชี้แจงกรณีข้อเรียกร้องและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ภายหลังการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติย้ำการดำเนินการของกกต.ทุกขั้นตอนเป็นไปตามกฎหมายและคำนึงถึงความโปร่งใสเป็นหลัก สำหรับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเขตหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีมีข้อสงสัยเรื่องสภาพหีบบัตรและไม่ใช้สายรัดหีบว่าที่ร้อยตรีภาสกรระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขั้นตอนการยุบรวมหีบบัตรหลังจากนับคะแนนและมีการปิดประกาศที่หน่วยเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วโดยเป็นการนำถุงบัตรจากหลายหน่วยมารวมในหีบใหญ่เพื่อเก็บรักษาแม้บางจุดจะไม่ได้ใช้สายรัดแต่ก็มีการซีลด้วยพลาสติกโดยรอบเพื่อความโปร่งใสและสบายใจของทุกฝ่ายกกต.กลางสั่งให้กกต.จังหวัดชลบุรีเร่งรัดรวบรวมพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงทั้งหมดภายใน2วันเพื่อนำมาพิจารณาว่าจะต้องสั่งนับคะแนนใหม่หรือให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ ขณะนี้มีเรื่องร้องเรียนจากประชาชนเกี่ยวกับการเลือกตั้งการนับคะแนนรวมทั้งสิ้น113เรื่องกกต.จะเร่งพิจารณาตามลำดับความสำคัญพร้อมขอความร่วมมือประชาชนให้ชุมนุมและแสดงความเห็นอยู่ในกรอบของข้อกฎหมายยืนยันกกต.พร้อมรับฟังและตรวจสอบทุกข้อสงสัยเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและได้รับความเชื่อมั่นจากสังคมมากที่สุด สำนักข่าวออนไลน์ThaiTabloidสำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน